สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้องแอมม่าฟรีสไตล์อินดี้ค่ะ กับช่องของน้องแอมม่านะคะ วันนี้น้องแอมม่าอยากจะมาเล่าถึง ความเป็นอยู่ของน้องแอมม่าที่บ้านนะคะ ว่าน้องแอมม่าเป็นอยู่ยังไงบ้าง วันนี้น้องแอมม่าก็อยากจะมาเล่าสดๆให้เพื่อนๆฟังกันนะคะว่า ทุกคนอาจจะมองว่า ได้ฟังแต่นิยายเสียงของน้องแอมม่าทำไมไม่เห็นน้องแอมม่าออกมาเล่าสดสักที น้องแอมม่าจัดให้เลยค่ะ วันนี้น้องแอมม่าจะมาเล่าเรื่องของน้องแอมม่าไปนากับพ่อค่ะ เมื่อวานนี้น้องแอมม่าไปนากับพ่อมา อยู่ๆฝนฟ้าก็ครึ้งคะนองออกมาค่ะ เอ่อทุกวันนี้มันก็ทันสมัยอยู่บ้างนะคะ มีเครื่องทุ่นแรงเราเยอะมากเลยค่ะ น้องแอมม่ากับคุณพ่อใช้รถไถนาคันใหญ่ๆนะคะ จ้างวานให้เขามาไถนาให้ เพื่อที่จะหว่านข้าว ทำนาข้าว โดยที่ไม่ได้ดำนาเหมือนแต่ก่อนนะคะ ใช้หว่าน หว่านข้าว ตาม ทุ่งนาค่ะ ตามไร่นา ที่นาของน้องแอมม่านี่ก็ไม่เยอะหรอกนะคะ แต่ว่า พ่อของน้องแอมม่าเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าแก่แล้ว แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วย ก็เลยไม่อยากจะให้แกเนี่ยทำงานหนัก น้องแอมม่าก็เลยให้คุณพ่อเนี่ยจ้างวานรถไถนามาไถนาหว่านข้าว เพื่อจะได้ทุ่นแรงเรามากขึ้นนะคะ ตอนนั้นในช่วงออยู่ที่นา น้องแอมม่าก็ได้อยู่คุยกันกับพ่ออยู่ตลอดเลยนะคะว่าเราจะทำยังไงดีให้นาข้าวเราออกมา สวยงามแล้วก็มีลูกดก ออกเม็ดออกผลผลิตเยอะๆ น้องแอมม่าก็คิดนะคะว่าปรึกษาคุณพ่อแล้วนะคะว่าจะทำยังไงดี คุณพ่อเลยบอกน้องแอมม่ามาว่า เออ ให้เอ่อ ตัดหญ้า ตามคันไถนา แล้วก็ เอาเงินมาให้คุณพ่อสิ แล้วคุณพ่อจะไปซื้อปุ๋ย มาใส่ ข้าวเอง แต่คุณพ่อ เออขออภัยนะคะ แต่คุณพ่อไม่บอกนะคะว่าจะซื้อปุ๋ยมาใส่ข้าวเนี่ย ปุ๋ยยี่ห้ออะไร คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อจะจัดการเองทั้งหมด ว่าแต่น้องแอมม่าเนี่ย เอาเงินมาให้คุณพ่อ ช่วยคุณพ่อทำนา น้องแอมม่าก็เลยตอบไปว่า ตกลงค่ะคุณพ่อ ถ้างั้นน้องแอมม่า เอ่อจะช่วยคุณพ่อนะคะ แต่น้องแอมม่าไม่ได้บอกนะคะว่าน้องแอมม่าจะช่วยคุณพ่อได้เยอะประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าน้องแอมม่าก็บอกคุณพ่อว่าน้องแอมม่าจะช่วยเต็มที่ค่ะ แล้วต่อมา ต่อมาไม่นานคุณพ่อก็เดินเข้าไปที่ทุ่งนาค่ะ กลาง ที่เขากำลังพ่นเมล็ดพันธุ์ข้าวอยู่นะคะ คุณพ่อได้ไปกำกับ รถไถนา ว่า ให้หว่านตรงนี้นะ ให้หว่านตรงนี้นะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ให้มันถูกใจคุณพ่อค่ะ เพราะว่ารถไถนาคันใหญ่คันนั้นจะมีคน ขับรถอยู่ประมาณสองคนได้ค่ะ เขาทำที่นาของน้องแอมม่าเนี่ยทำครั้งแรก แล้วก็เป็นมือใหม่ ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน ประสบการณ์ครั้งแรกของเขาเลยค่ะ ที่เขาจะทำการพ่นหว่านข้าวเป็นครั้งแรก น้องเขาทำไม่เป็นค่ะ คุณพ่อของน้องแอมม่านี่ก็เลยอยากที่จะเข้าไปสอน อยากที่จะเข้าไปชี้จุดว่าตรงนี้ มีเมล็ดพันธุ์ข้าว ไหม ตรงนี้ห่างไหม ตรงนี้ถี่ไปไหม ตรงนี้อะไรไหม คุณพ่อของน้องแอมม่านี่กำกับทุกอย่างเลยค่ะ ในทุ่งนาข้าว ในช่วงระหว่างนั้น น้องแอมม่าก็รอพ่ออยู่ที่เถียงนาประมาณสัก เออ สองชั่วโมงกว่าได้ค่ะ ตอนนั้นเวลาก็ ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ น้องแอมม่าก็กลัวว่า เอ่อคุณพ่อเนี่ยจะไม่ขึ้นมาง่าย น้องแอมม่าก็เลยตะโกนบอกคุณพ่อไปว่า คุณพ่อคะ น้องแอมม่าจะไปซื้อกับข้าวนะคะ กลัวคุณพ่อหิว คุณพ่อจะเอาอะไรหรือเปล่าคะ น้องแอมม่าถามคุณพ่อไปแบบนี้นะคะ แล้วคุณพ่อ เอ่อเผอิญบอกว่าเผเอ่อแล้วคุณพ่อเผอิญว่า ใน ระยะเอ่อความระยะห่างของเรากับคุณพ่อเนี่ยค่ะ มันห่างกัน ทำให้คุณพ่อไม่ค่อยจะได้ยินเสียงน้องแอมม่าชัดเจนสักเท่าไหร่ น้องแอมม่าก็เลย พร้อมที่จะโกนตะโกนออกไปบอกคุณพ่ออีกว่า คุณพ่อคะ น้องแอมม่าเนี่ย จะไปซื้อกับข้าวให้คุณพ่อกินนะคะ คุณพ่อหิวหรือยัง นี่มันก็ใกล้จะเที่ยงแล้ว แล้วมันก็ร้อนด้วย อีกอย่างน้องแอมม่าก็ อยากกินเต็มที่แล้วนะคะ คุณพ่อจะกินอะไรหรือเปล่าคะ คุณพ่อก็เลยตอบมาว่า เออ ออกไปซื้อมาให้พ่อเถอะ พ่อก็อยากกินน้ำมากแล้ว ตอนนี้น้ำพ่อก็ใกล้จะหมดแล้ว คุณพ่อบอกว่าอย่างนี้ค่ะ พอน้องแอมม่าได้ยินว่าคุณพ่อหิวน้ำ น้ำใกล้จะหมด แล้วคุณพ่อบอกว่าให้น้องแอมม่าเนี่ยซื้อน้ำมาสักสองขวด เอาให้กิน น้องแอมม่าก็เลยบอกว่า ตกลงค่ะ โอเค เดี๋ยวคุณพ่อรอแอมม่าอยู่ที่เถียงนาเนี่ย เออ ประมาณสักสองชั่วโมงนะ เดี๋ยวน้องแอมม่าจะมา จะกลับมาละ อะไรประมาณนี้ค่ะ น้องแอมม่าก็เลยรีบขับรถมอไซค์วิ่งแจ้นเข้ามาที่บ้านอีก ประมาณ เออสาม เออ ประมาณถ้าน้องแอมม่าจำไม่ผิดนะคะ น้องแอมม่ากลับมาบ้านประมาณเอ่อชั่วโมงกว่าๆนะคะ น้องแอมม่ารีบรีบบิดรถออกมานี่หัวฟูเลยนะคะ <laughs> ไม่กลัวแดดกลัวลมกลัวฝนเลยนะคะ ตอนนั้นแดดก็ค่อนข้างจะร้อนมากแล้วก็ บวกกับว่า เออมีลมเข้ามาพอดีเลยทำให้อากาศที่แบบว่ากำลังร้อนๆอยู่นะคะก้ำกึ่งนะคะ เย็นสบายแล้วก็อืม มันอบอุ่นอยู่นิดๆนะคะ ที่บ้านบรรยากาศที่บ้านกับบรรยากาศที่ทุ่งนานี่มันต่างกันมากเลยนะคะ ทุกคน น้องแอมม่านี่คิดอยู่นะคะว่าถ้าน้องแอมม่านี่มีโอกาสแล้วก็มีเงินเยอะๆเนี่ยน้องแอมม่าจะไปสร้างบ้านอยู่ที่ทุ่งนากว้างอยู่กับพ่อที่นั่นเลยค่ะ บรรยากาศนี่น้องแอมม่าชอบมากเลยนะคะ ลมเย็นสบายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าร้อนอะไรนี่ก็น่าอยู่กันทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าอากาศที่นาของน้องแอมม่าเนี่ยอากาศค่อนข้างจะปลอดโปร่งมากเลยค่ะ น้องแอมม่าชอบมากจริงๆค่ะ ขนาดน้องแอมม่าไปครั้งแรกนะเนี่ย น้องแอมม่ายังติดใจชอบอ่าบรรยากาศที่นาขนาดนี้ ทั้งๆที่น้องแอมม่านี่ไม่เคยทำนากับพ่อมาก่อนเลยค่ะ ปีนี้ เออน้องแอมม่าลืมลืมเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมคุณพ่อของน้องแอมม่าถึงได้ทำนา กับกับน้องแอมม่าเนี่ยค่ะทำไมถึงได้ทำนา เหตุผลก็มาเอ่อเอ่อที่มาของคุณพ่อนี่ก็มาจากว่า แต่ก่อนคุณพ่อเนี่ยให้คนอื่นเขาทำนาให้กินนะคะ แต่พอพักหลังๆคนอื่นเขามาบอกว่า เออรายจ่ายทุกวันนี้มันสูงทำอะไรมันก็ไม่คุ้มค่า ก็เลยบอกให้คุณพ่อทำเองค่ะ เรื่องส่วนรายได้ของเขามันไม่คุ้มค่ากับค่าแรงที่เขาเหนื่อยมานะคะ เขาเลยมาบอกให้คุณพ่อของน้องแอมม่าเนี่ยทำนาเองค่ะ ส่วนน้องแอมม่านี่ก็สนับสนุนคุณพ่อเต็มที่นะคะ เพราะว่าอยากจะให้คุณพ่อเนี่ยซ้อมเรื่องเอ่อ ความ เอ่อแบบว่าความแข็งแรงของตัวเองสุขภาพตัวเองจะสู้ได้ถึงขนาดไหน น้องแอมม่านี่ ก็เลยสนับสนุนคุณพ่อเต็มที่อยากดู เอ่อความ ที่ว่าคุณพ่อเนี่ยจะแข็งแรงมากเท่าไหร่ จะทำได้ประสบความสำเร็จขนาดไหนในฝีมือการทำของเราเนี่ยค่ะ มันก็เป็นเรื่องประทับใจอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมล่ะคะ เอ่อตอนที่น้องแอมม่าไปซื้อน้ำให้คุณพ่อมาถึงที่ทุ่งนาแล้วนะคะ น้องแอมม่าก็เลยบอกคุณพ่อว่าคุณพ่อคะ น้องแอมม่าเอาน้ำมาให้คุณพ่อแล้วนะคะ ขึ้นมากินข้าวแล้วก็กินน้ำที่อยู่ที่เถียงนาได้แล้วค่ะ ตอนนั้นคุณพ่อบอกว่า เออคนรถไถนา เขายังทำหวานข้าวไม่เสร็จเลย เดี๋ยวคุณพ่อก็รอเขาอีกแป๊บนึง เดี๋ยวขึ้นไปกินพร้อมกัน คุณพ่อว่างี้ น้องแอมม่าก็เลยบอกว่า เออ ไม่ได้คุณพ่อ เดี๋ยวกับข้าว เออ มันจะเย็นหมดอะไรประมาณนี้ เพราะว่าน้องแอมม่าซื้อเกาเหลามากับส้มตำมาด้วยไงคะ กลัวกับข้าวเนี่ยที่น้องแอมม่าซื้อมาเนี่ยมันจะจืดแล้วก็มันก็จะเย็นก่อน มันจะคลายเครื่องส้มตำของน้องแอมม่ามันก็จะไม่แซ่บไม่อร่อย ก็จะประมาณนี้ค่ะ บอกคุณพ่อไปแล้วคุณพ่อก็รีบขึ้นมากินข้าวในตามนั้นค่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมล่ะคะ น้องแอมม่าก็ทำหน้าที่ของลูกที่ดีให้คุณพ่อเวลาคุณพ่อทำงานเหนื่อยแล้วก็ลำบาก น้องแอมม่านี่ทำในสิ่งที่ตัวเองที่จะคอยช่วยเหลือคุณพ่อเนี่ย น้องแอมม่า เอ่อพยายามจะทำให้เต็มที่ ทำหน้าที่ของความเป็นลูกเนี่ย ให้คุณพ่อได้ประทับใจในตัวของเรามากที่สุดนะคะ คือตอนนั้นก็คุณพ่อก็ได้ขึ้นมากินข้าวที่เถียงนาแล้วใช่ไหมคะ แล้วต่างคนก็ต่างกินคุยกินกันไปคุยกันไปมาเรื่องโน้นเรื่องนี้มั่งเรื่องเอ่อข้าวมั่งเรื่องเงินทองมั่งหนี้สินต่างๆ ต่างคนต่างเปิดใจให้กันฟัง ก็ไม่ใช่แต่น้องแอมม่ากินกับพ่อสองคนนะคะ ก็มีคนรถไถนาอีกสองคนมานั่งกินด้วยกันนะคะ น้องแอมม่าก็เลยเอ่อพลอยมีแบบว่าเพื่อนคุยเยอะหน่อย ต่างคนต่างก็เมาท์มอยเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้กันฟังก็ไม่เหงาใช่ไหมล่ะคะ และอีกอย่างเถียงนาของน้องแอมม่าเนี่ยมีต้นมะม่วงอีกต้นหนึ่งค่ะ อยู่ข้างหน้าเถียงนา เป็นต้นมะม่วงมันด้วยค่ะ มะม่วงมัน แต่ว่าเสียเสียตรงที่ว่าอะไรรู้หรือเปล่าคะ มะม่วงมันของน้องแอมม่าเนี่ยมันจะไม่ค่อยดกนะคะ พอดกทีไรก็โดนขโมยไปกินทุกทีเลยค่ะ <laughs> ว่าหน้าก็มันเรื่องแบบนี้มันก็น่าขำเหมือนกันนะคะ คือเจ้าของเจ้าของมะม่วงมันนี่ไม่ค่อยจะได้กิน เพราะว่าเราไม่ค่อยจะได้อยู่ที่นา พอไปมาเราได้กินแต่ลูกเล็กๆค่ะ ลูกใหญ่ๆเนี่ยคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกลางทุ่งนา คนที่เขาอยู่นาเป็นประจำนะคะ เขาจะมาคอยเด็ดเอาไปกินมั่งอะไรมั่งอะไรอะไรมั่งเนี่ย น้องแอมม่าก็ไม่ได้ห่วงนะคะ แต่ว่าในใจลึกๆแล้วอ่ะ เจ้าของใช่ไหมล่ะคะ ก็อยากจะกินของของตัวเอง มันจะได้แบบว่ารู้สึกว่าเออของของเรากินแล้วเราภูมิใจอะไรประมาณนี้ เรารู้สึกดีดีกว่าเรากินมะม่วงที่แบบว่าเราได้ซื้อมาใช่ไหมล่ะคะ มันก็แตกต่างกันไป ความรู้สึกนี้มันก็แตกต่างกันไปเยอะ เอิ่มทีนี้เรามาเข้าถึงเรื่องเอ่อของน้องแอมม่ากินข้าวเที่ยงเสร็จกับคุณพ่อแล้วก็คนอื่นๆแล้วใช่ไหมล่ะคะ ต่อมาหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้ว คุณพ่อก็ได้ไปนอนพักผ่อนที่เอ่อใต้เถียงนาใช่ไหมคะ คุณพ่อพกเปไปด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ พกเปไปด้วย แล้วก็ อ่าอยากจะแขวนเปนอนเวลากินข้าวหลังเอ่อเวลาหลังจากกินข้าวแล้วคุณพ่อก็อยากจะพักผ่อนใช่ไหมล่ะคะ แต่พอดีคุณพ่อนี่เป็นคนที่ขยันมากนะคะเปนอนที่คุณพ่อพกไปนี่คุณพ่อไม่ได้นอนเลยนะคะแต่กลับเป็นคนอื่นมานอนแทนใครรู้ใช่ไหมคะว่าเป็นใคร <laughs> นั่นแน่ อยากรู้ใช่ไหมล่ะคนคนนั้นก็คือน้องแอมม่าเองค่ะ <laughs> น้องแอมม่านอนพุงกางเลยนะคะเพื่อจะรอให้คุณพ่อไปคุมเอ่อสองคนที่ไถนากำลังจะหว่านข้าวเนี่ย ไปคุมให้เขาทำงานให้เสร็จก่อนมันจะค่ำมืดนะคะน้องแอมม่าก็นอนตีพุงรอเลยค่ะสบายเฉ่มเลย <laughs> ขำใช่ไหมล่ะคะว่าแล้วน้องแอมม่าก็เลยนอนหลับปุ๋ยเลยค่ะจากนั้นมาคุณพ่อก็ทำงานกับพวกรถไถนาไปเรื่อยๆนะคะจนประมาณบ่ายสี่โมงเย็นน้องแอมม่าได้ตื่นขึ้นมานะคะตื่นขึ้นมา ตอนนั้นแล้วคุณพ่อก็ยังงมงายกับเรื่องข้าวปลูกข้าวหวานข้าวอะไรก็เผอิญว่าที่นามันตรงนั้นอ่ะมันเยอะนะคะก็เลยทำให้คุณพ่อนี่ จะทำงานแบบว่าล่าช้าและละเอียดมากเพราะว่าการปั่นข้าวเนี่ยมันจะปั่นสองรอบใช่ไหมคะรอบแรกคือปั่น รอบสองคือพ่นข้าวรอบสามคือปั่นให้เมล็ดข้าวมันฝัง ให้ดินมันกลบอยู่กันพวกไอ้พวกนกพวกอ่าอะไรพวกอีกาอีแร้งมาจิกเอาเมล็ดข้าวไป แล้วจากนั้น เมล็ดข้าวของเราถ้าโดนพวกนกกาอ่าอีแร้งจิกไปแล้วข้าวของเรามันจะไม่ ไม่ไม่มีเลยนะคะแล้วมันก็จะไม่เกิดนะคะเพราะว่าพวกนกมันกินไปแล้วก็เลยได้มีการกลบเมล็ดข้าวทีหลังเพื่อว่าจะเอาดินกลบเขาเรียกว่าปั่นข้าวนะคะรอบปั่นข้าว ให้ให้เอาดินกลบละค่ะมันจะได้เมล็ดของข้าวยังอยู่ในดินใช่ไหมคะแล้วมันก็จะเกิดมาเป็นต้นเล็กๆนะคะทำให้เราได้กินข้าวมาถึงทุกวันนี้นะคะ การทำนายุคสมัยใหม่นี่โคตรสบายเลยค่ะน้องแอมม่าไปเห็นกับตาเมื่อวานนี้น้องแอมม่ายังภูมิใจเลยว่าเออเราน่าจะมีวิธีการแบบนี้ทำมาตั้งแต่ สมัยตั้งแต่น้องแอมม่าเป็นเด็กแล้วนะคะ น้องแอมม่ายังทึ่งทึ่งกับสมัยนี้หรือแค่ว่า ทุกคนก็ไม่ต้องการเหนื่อยก็อยากจะมีเครื่องทุ่นแรงมามาตั้งนานแล้วแต่เพิ่งค้นพบเจอเมื่อประมาณเอ่อ เอ่อสิบปีย้อนหลังอะค่ะแต่ว่าสมัยตอนน้องแอมม่าเป็นเด็กนะคะอยู่ปสามปสี่ปห้าปหกเนี่ยน้องแอมม่ายังได้ ไปเอ่อคุณพ่อยังได้จับแค่รถไถควายเหล็กใช่ไหมคะเขาเรียกควายเหล็กนะคะหรือบางคนก็เอาควายมาไถใช่ไหมคะ น้องแอมม่าก็ก็ได้ลงขี้โคลนลง อะไรเพื่อจะไปถอนกล้ามาดำนาต่อไหนจะมาไถไถฮุดไถอะไร เขาเรียกนะคะหลายขั้นตอนกว่าจะได้เกี่ยวข้าวก็ลำบากกว่าสมัยนี้เยอะมากเลยทีเดียวค่ะ ก็จะประมาณ สองสาม เท่าได้นะคะ ความลำบากสมัยแต่ก่อน และทุกวันนี้โคตรสบายจริงๆเลยนะคะ น้องแอมม่าไปเห็น วันเมื่อวานเนี่ยค่ะ น้องแอมม่ายังติดใจเลยค่ะ ว่า ปีนี้ ทำ เอ่อ น้องแอมม่ายังติดใจเลยนะคะว่ารู้ว่าทำนาปีนี้มันสบายขนาดครั้งแรกนะคะ ปีหน้าน้องแอมม่าก็อยากจะทำอีกนะคะ ทำนากับคุณพ่อเนี่ย น้องแอมม่าแบบ เอ่อ ว่าคิดว่าทำนาทุกวันนี้สบายค่ะ ก็เลยอยากจะทำอีกปีหน้า ก็ หลังจากที่คุณพ่อได้เอ่อคุมเครื่องกับคนไถรถนาเสร็จน้องแอมม่าก็นอนรอพักผ่อนที่เถียงนารอเพื่อคุณพ่อให้กลับขึ้นมานะคะ แล้วรอกลับบ้านพร้อมกันนะคะ ในระหว่างที่น้องแอมม่ารอประมาณบ่ายสี่โมงเย็นเนี่ย เอออากาศที่อยู่ดีๆมันก็มีพวกเอ่อลม พายุเข้ามานะคะ ก็ไม่ไม่ถือว่าพายุหนักนะคะ ก็อากาศฟ้าครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปกตินะคะ ดูเหมือนว่าฝนจะตกนะคะ น้องแอมม่าก็เลย บอกคุณพ่อไปว่า คุณพ่อคะ เมื่อไหร่จะกลับ เสร็จหรือยัง ฝนจะตกแล้วนะ เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้ คุณพ่อบอกว่า เออ รอแป๊บนึง เดี๋ยวรถไถนาเขาจะเสร็จแล้ว อ่ะ ถ้างั้น แอมม่าก็ขอเก็บของรอแล้วกันนะคะ คุณพ่อ เดี๋ยวค่อย กลับบ้านแล้วเราจะไม่ได้แบบว่าเก็บของอะค่ะ คุณพ่อเลยบอกว่า เออ ดีดีเหมือนกัน เดี๋ยวคุณพ่อก็จะพาไปแล้วเนี่ย ฝนก็มาแล้ว เดี๋ยวพ่อจะเร่งให้เขาเร่งให้แล้วกัน จ้าคุณพ่อ เดี๋ยวแอมม่าเก็บของรอแล้วกันนะ อะไรอย่างเงี้ย น้องแอมม่าบอกคุณพ่อไป เออ น้องแอมม่าก็เลยเก็บของรอ แล้วก็เอาของไปใส่ เอ่อ อ่า รถน้ำ น้องแอมม่าไม่มีซาเล้งไปนะคะ แต่น้องแอมม่าเอามอเตอร์ไซค์ของคุณพ่อเนี่ยค่ะ แต่เราก็ไม่มีรถใหญ่กันด้วยค่ะ ชีวิตของครอบครัวน้องแอมม่านะเป็นการเป็นอยู่สบายสบายนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะคะ แค่มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง รถน้ำ เอ่อ รถเข็นน้ำนะคะ หนึ่งอันนะนะ คือหนึ่งคันนะคะ รถเข็นน้ำ คุณพ่อก็เอาหางรถเข็นน้ำนะคะ ไปมัดใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์นะคะ กลายเป็นว่าเป็นรถพ่วงรถน้ำเลยค่ะ <laughs> น้องแอมม่าก็ขนของไปใส่รถน้ำคันนั้นนะคะ สองพ่อลูกค่ะ นั่งรถมาด้วยกัน เข็นรถเข็นของกลับบ้านนะคะ ต่างคนต่างมองใหญ่เลยค่ะว่าแล้วน้องแอมม่าทำได้ยังไงนะคะ นั่งซ้อนท้ายพ่อแล้วก็จับรถน้ำอยู่ข้างหลังนะคะ เพื่อจะเข็น เข็น เอ่อ อะไรนะ จับรถน้ำ จับรถน้ำนะคะ แล้วก็ในรถน้ำน่ะมีของอะไรมากมายที่คุณพ่อ เอ่อ ใส่ข้าวปลูกไปนะคะ แล้ว เออ พอกลับมาก็ใส่ของใส่เครื่องสัมภาระที่ตัวเองเอาไปกินที่นานะคะ เอาไป <laughs> กลับมาบ้านนะคะ โคตรตลกเลยค่ะ ทุกคนแถวหมู่บ้านน้องแอมม่านี่มองกันเป็นแถวเลยค่ะ ว่าน้องแอมม่านี่นั่งซ้อนท้ายคุณพ่อ ไปได้ยังไงไม่กลัวตกหรอไม่กลัวเอ่อ รถน้ำมันหลุดออกจากท้ายมอเตอร์ไซค์เหรออะไรประมาณนี้น้องแอมม่าก็ ไม่เป็นไรหรอกเราทำอะไรเรามั่นใจอยู่แล้วค่ะว่าคุณพ่อคงจะไม่พาเราเป็นอะไรแน่นอนแอมม่าก็เลยไม่ได้สนใจคำพูดของพวกชาวบ้านที่เอ่อ มุมมองแต่ละคนเขาคิดกันไปต่างๆนานาแอมม่าก็เลยแบบปล่อยวางนะคะก็เลยไม่สนใจ น้องแอมม่าก็เลยพาคุณพ่อเนี่ยเข้ามาที่บ้านทันทีก่อนที่ฝนจะตกนะคะทุกคนปลอดภัยนะคะแล้วก็วันนี้ น้องแอมม่า ก็เล่าของเรื่องประสบการณ์ที่ครั้งแรกที่น้องแอมม่าเนี่ย ไปปลูกข้าวกับคุณพ่อที่นา เอ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องแอมม่าก็ มีมาเล่าให้ฟังเรื่องแค่นี้นะคะสุดท้ายแล้วน้องแอมม่ากับพ่อก็กลับบ้านมาอย่างปลอดภัยนะคะวันแรกของการปลูกข้าว คลิปนี้น้องแอมม่าก็ฝากเพื่อนๆได้ติดตามได้ฟังได้รับชมกันอย่างมีความสุขนะคะน้องแอมม่ามาเล่าให้ฟังด้วยความบันเทิงที่น้องแอมม่าแบบว่าเอออยากจะเปลี่ยน แนวใหม่ๆให้เพื่อนๆฟังว่าอยาก เล่าสดให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้น้องแอมม่าก็มีมาฝากเพียงแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้น้องแอมม่าก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย